มาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เหนือเศรษฐีจันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้าน ท่าขี้เหล็กก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม วันวานนี้เขาเผา พรุ่งนี้เขาก็จะมาเก็บกระดูก ทางพระอาจารย์ก็จะพักที่นี่คืนหนึ่ง แต่ก็มีทาสเยอะเหมือนกันนะโยม อ่า โอ้ น่าจะหลายร้อย ทาสด้วย บรรยากาศป่าช้าแต่ละที่ก็อย่างที่โยมเห็นแหละ วันนี้ทางพระอาจารย์ รู้สึกเหนื่อยๆ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขในการรับชม ป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไง เจริญพรจ้ะบ๊ายบาย